ทุกคนมาดูเด็กๆเริ่มโตแล้วค่ะ มาดูเลย นี่เลย อันนี้มะเขือเปราะมะเขือเปราะนะจ๊ะกระเทาะหน้าแว่นพุ่นนะ มา อันนี้นะคะนุ่นลองทำดูคือว่า เมล็ดถั่วแบนนะคะเป็นของที่นี่ คือว่ามันยังไงอะ มันเกิดยากอะปกติมันเกิดไวนุ่นก็เลยลองเอาเมล็ดไปแช่น้ำก่อนแล้วค่อยเอามาใส่ดินก็สรุปว่าเขาเกิดไวกว่าเดิมนะจ๊ะสงสัยเปลือกไอเนี่ยค่ะเขา เปลือกตัวเนี้ย เขาแข็งมากนะเขาทิ่มขึ้นมาช้าก็เลยช่วยเขาด้วยการแช่น้ำก่อนคืนนึงใส่กระทิงแดงเข้าไปหน่อยนั่นนะ ยาชูกำลังนะจ๊ะเขาก็เกิดไว นี่จ้ะอันนั้นตั้งโอตั้งโอมุมของตั้งโออันนี้ตั้งโอจ้ะ ตั้งโอใส่ข้าวต้มก็อร่อยใส่ยำก็แซ่บนะจ๊ะแล้วก็ชอบปลูกด้วยนู่นนี่นั่นอ้าวอันนี้สงสัยน้ำราดแรงนะคะเดี๋ยวเขาก็ตั้ง ถ้าไม่ตั้งก็ตายดูท่าทาง <laughs> ถ้าไม่ตั้งก็ตาย อันนี้ก็คือผักเคลใบหยิกนะคะผักเคลใบหยิก ผักเคลใบหยิกเริ่มออกแล้ว <laughs> เริ่มมีความหยิกอ่ะนี่ จะซูมหน่อยสิ เริ่มความหยิกเริ่มมาความหยิกเริ่มมา ใบสองใบสามเริ่มมา นี่จ้ะอันนี้ออกใบสองใบสามแล้วอุ้ย ชื่นใจแม่นะ ฟักทองวันนี้นะคะได้ไปเอาเมล็ดกับน้องสาวนะ อันนี้เป็นฟักทองที่กินแล้วอร่อยนะก็เลยไอ้นี่ได้ มันเป็นไรหรือ มีอะไรมากินพวกเธอหรือมีแมงหรือ นะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเกิดยากเหมือนกัน นะบางเม็ดก็ ติดเชื้อราตายนะคะ ก็จะมีอะไรเนี่ยแตงไทยก็ไม่รู้จะปลูกเยอะทำไมจริงๆก็จะเลือกไว้แค่4ต้นนะคะ4ต้นไม่เยอะไม่เยอะไม่นี่ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยยังไม่เกิดแต่คิดว่าก็น่าจะเกิดนะแต่ช้าเนี่ยจ้ะ อันนี้ถั่วที่ว่าเราบอกว่า เอาไปแช่น้ำนะเห็นไหมคะ แย่งกันขึ้นเชียว เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็ถั่วไทยนะคะทำไมใบเขาเริ่มหยิกอ่ะเกิดอะไรขึ้น งง เดี๋ยวจะเช็คดูว่ามีแมลงหรือมีตัวอะไรรบกวนเขาหรือเปล่านะคะ นี่ อันนี้มาอันก่อนที่ว่าใส่เข้าไปประเภทถั่วเหมือนกันค่ะ ถั่วฝักยาวที่นี่แล้วก็ถั่วฝักยาวพันเนื้อนะคะ ถั่วฝักยาวพันเนื้อ อันนู้นก็จะเป็นพวกหอมผักชี แล้วก็พวก โหระพากะเพราอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อันนี้มาดูหน่อย อันนี้ดอกไม้นะ ดอกเนี้ยจ้ะ อันนี้ขึ้นดี ขึ้นดีอะ แต่ดอกหน้าแมวขึ้นช้ามากนะ ขึ้นช้าแล้วขึ้นยากนะ นุ่น กำลังจะขึ้นนะ แล้วก็อันนี้มะเขือเทศพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่ก็ต้องแบ่งนะคะ เพราะว่า จะไว้แค่สองต้นก็พอ เยอะแยะนะคะตะแป๊ะขายดาก และอันนี้เป็นผัก ตัวนี้อยากลองนะคะ นางโหยาวใช่ นะเดี๋ยวต้องให้นางยาวกว่านี้นะคะ ถึงจะแยกนางได้โกนาง ดูท่าทางจะ ใจนี่อ่ะจะเปราะบางนะต้องให้นางไอ้นี่ อันนี้มะเขือเทศอะไรจ๊ะ มะเขือเทศไทยโอ้โห มะเขือเทศไทย อันนั้นมะเขือเทศสลัดไม่ขึ้นอ่ะปล่อยเขา นะ อันนี้ก็ติดสองนะคะ ตายสองนะ โหระพานะคะ นุ่นลองเด็ดยอดนะคะ เด็ดยอดสดๆแน่จ้ะ แล้วก็มาปักนะ ปักทิ่มเลยอะไรเงี้ย ไอ้สองอันน่ะ คือเขาเน่าตาย แต่ก็พอดีค่ะ สองตัวกำลังดี เขาแตกยอดแล้วนะคะ นี่เขาก็แตกยอดแล้วแข็งแรงแล้วค่ะ อันนี้ก็ถือว่ารอดนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวดูความสมบูรณ์และแข็งแรงของเขา เฮ้ย อันนี้บวบ บวบจะบวบนะ แล้วก็พริกขี้หนู นะ แล้วก็พริกเผ็ดนะคะกำลังแตก พริกเผ็ดรู้สึกว่าจะแตกช้า นะเธอ พริกขี้หนู พริกหยวก พริกอะไรเขาแตกหมดแล้ว แล้วก็มีบวบนะคะ มีบวบ นะ อันนี้ก็เริ่มแตกแล้ว แต่ก็แตกขึ้นลาวนี่ อ่ะ เป็น ผักชี เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ หอมป้อม หอมใบเรียวๆที่ผัดกับผัดไทยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กันก่อนแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูโซนหน้าต่อ EP หน้าจ้ะ